เอ่อสวัสดีฮะรหัสมาแล้วทุกคน ภาพชัดนะ ตอนนี้คือโหลดชุดหมดละแรงแกนทุกคน แล้วก็ซีซีสี่ดาวนะทุกคนโหดแน่นอนนะรหัสนี้เพิ่งสุ่มได้แล้วก็เพิ่งดูเลย ขึ้นแกนหลายซีซั่นอยู่ มีหมัดทอง เอ้ยหมัดทองตามทองทุกคนอ่ะสุดเต็ม มีหัวขาว โอ้โหทุกคนของแรนี่ถือว่าเยอะเลย ของแรเยอะทุกคน อ่าผมจะให้ดูแบบละเอียดเลย โหลดชุดยังไม่หมดอ่ะ คือความจำผมจะเต็มไงทุกคนในโทรศัพท์อ่ะ ขี้เกียจ เอ่อ ขี้เกียจเปิดคอมไม่ใช่อะไรหรอก น่าจะว่าคอมแจกพาแนล อ่าทุกคน มีอานากะ มีเอ่อเขาเรียกชุดอะไรนะซีซั่นหนึ่งอ่ะซากุระป่ะ ของโคตรแรตัวเนี้ยบอกเลยทุกคน โอเคฮะซีซั่นเก่าๆเนี่ยทุกคนหัวคาบุกิ ภาพจากอันเนี้ยแปลกตานิดนึงไหมเรียกว่าปรับภาพปรับลื่น อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ชุดกันเลย ทุกคนนะเนี่ยฮะเชื่อแรงแรงซีซั่นสองใช่ปะซีซั่นสองซีซั่นหนึ่งโอ้โหของแรเยอะมากทุกคนเซิร์ฟไทยนะทุกคนตอนนี้ถ้าขายก็น่าจะได้หลายบาทนะแต่ว่าผมสุ่มมาเนาะโอเค สุ่มมาหมดมาเยอะหลักร้อยทุกคนโอเคชุดของแรๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูแบบละเอียดเลยนี่ไงซีซั่นสามตัวเนี้ยซีซั่นสามซีซั่นสี่อ๋อสี่เนี่ยนี่ทุกคนมีชุดน้ำแข็งด้วยทุกคนอ่าเดี๋ยวผมให้ดูแบบละเอียดเลยกางเกงปีกนกขาวเฮ้ยปีกนกทองไม่มีว่ะตัวเนี้ยเทียบรหัสหลักผมได้เลยนะแต่ว่ารหัสหลักผมจะโหดกว่าโอเคส่วนอะไรผมไม่รู้อะเดี๋ยวดูแบบละเอียดเลยนี่ฮะนี่ปีกนกแดงมีทุกคนไฮไลท์อะสายไฮไลท์ก็กางเกงที่ได้จากไอ้สุ่มอะเยอะอยู่ของคร่าวๆนะเนี่ยกางเกงนักแข่งอะสายไฮไลท์ที่เขาอยากได้กันนี่ทุกคนมีเท้าเปล่าด้วยแล้วก็รองเท้าไฮไลท์ไม่ค่อยมีทุกคนก็โอเคละแค่นี้นี่ทุกคนเลย อ่ะหมดแล้วทุกคนของผู้ชาย อุ้ยพิเศษจะไปเปิดโคตรเยอะทุกคนดูดิ ไปเปิดเอานะใครได้ไปเปิดเอา อ่าผมขอคนดูสักถึง ตัวเนี้ยเอาสัก เก้าร้อยคนนะเอาไม่เยอะเก้าร้อยคนมาจะไปดูของผู้หญิงก่อนทุกคน อันนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะ คือไม่มีใครใส่กันหรอกชุดหมีอ่ะมันใหญ่ นี่ทุกคนของไฮไลท์เนาะ ของผู้หญิงไม่ค่อยเยอะนะทุกคน เน้นของผู้ชายว่ะ หูกระต่ายทุกคนเอ้ยตัวนี้คนใส่อยู่นะ เนี่ยทุกคนไฮไลท์ตัวนี้เลยไฮไลท์เลยตัวเนี้ยคนใส่เยอะ โอเคฮะ นี่ทุกคนหน้ากากไฟมีเนาะ ก็หนวดขาว นี่ทุกคนเหมือน อาร์ ยู เค ใส่อะตัวเนี้ย เหมือนคนดังก็ใส่กัน อยากได้นะฮะ แจกเฉพาะคนติดตามนะทุกคนนะ คือมันใหญ่ไม่มีใครใส่กันหรอกเนี่ย เฮ้ยทุกคน ไฮไลท์เยอะอยู่นะโอเคอยู่ทุกคนของผู้หญิงก็ได้อยู่ ตัวนี้ของฟรีเนาะ ส่วนใหญ่ก็ทุกคนน่าใส่เสื้อแรงกันปะใช่ปะ อ่ะหมดละของผู้หญิง เหมือนเดิมทุกคน โอเคหมดแล้วทุกคนไปดูกางเกง เฮ้ยกางเกงของผู้หญิงเนี่ย ไม่ค่อยเยอะ ไฮไลท์ไม่ค่อยได้ว่ะ อ่าตัวนี้ได้อยู่ปีกนกขาวปีกนกแดง ผมจะให้ดูละเอียดเลยนะว่า มันลื่นนิดนึงนะฮะ เครื่องมือถือนั้นโคตรกระตุกผมบอกเลย โอเคนี่ทุกคนไอ กระเป๋าหูกระต่าย ซีซั่นหนึ่ง ของซากุระนะถือว่าแรนะทุกคน ร่มเอชุดนะ อ่ะน่าจะหมดละ ท่าทางเอ้ยเยอะอยู่ทุกคน เฮ้ยมีปืนเจ็ดด้วยมา นี่ทุกคนให้ของแรเยอะอุดได้อยู่นะทุกคน ถือว่าโหดนะสำหรับคนไม่มีตังค์เติม อ่ะให้ดูคร่าวๆนะของพวกนี้ skin รถนี่เยอะมากเลยทุกคน skin รถ มีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยทุกคน อ่ะของที่ยังไม่เกิดเปิดนะ ดินพัน โอเคไปดู skin ปืนกันทุกคน อุ้ย เยอะอยู่นะทุกคนเนี่ยของล่าสุดก็ได้ โอ้โห สกาทุกคนสกา ไปอัพต่อได้ทุกคนไปปั้นเป็นรหัสหลักได้เลย ผมสุ่มมาเป็นเงินดอลลาร์มันหมดไปเยอะเท่าไหร่ อ่ะไปอัพเอาเนี่ยเวลสามนี่ไปอัพเอาเลย เวลสามเวลสี่ไปอัพเอา นี่นะฮะถือว่าโหดอยู่ได้อยู่ทุกคน มีซองเขียวด้วย อ่า snipe ทุกคนโอ้โห snipe โหดๆเลยใคร สาย snipe ห้ามพลาดนะ skin ปืนถือว่าแน่นเลยแน่นเลย นี่ฮะตัวนี้ ตัวนี้แรอยู่นะคาตานะไฟมานานมานานละ มีหมัด มีอันเดียวทุกคนหมัด โอเคฮะไอบอลหมดแล้วนะทุกคนโอเคบายนะทุกคนนะ อยากได้อ่านเพิ่มที่คอมเมนต์นะทุกคน ไปแล้วทุกคน